คนบ่ได้นะ
สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ ไปฉีดยาวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 นำกันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งสิเป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ครึกครื้นนะครับ เพราะว่ามาร่วมกันนะครับ มื้อนี้ทุกๆสาขา ทุกๆหน่วยงาน มาร่วมกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาซิโอ๊ต เน็กบาร์นะครับ มื้อนี้งานสติม งานน้ำ งานอะโวคาโดนะครับ มื้อนี้มาร่วมกันทั้งเบิดนะครับ ก็จะไปฉีดยาพร้อมกันนะครับพี่น้อง ไปเที่ยวเดียวยาวๆเลยพี่น้อง มันจั่งบ่เปลืองไปหลายรอบเนาะ มื้อนี้ก็ก่อนสิไปก็มาเช็คกันก่อนนะครับพี่น้องว่าไผมีบัตรประกันสังคม ไผบ่มีบัตรประกันสังคมนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นโชคดีมื้อนี้เป็นมื้อเงินออกนะครับพี่น้อง แล้วก็มาเซ็นเอาเงินนะครับ เซ็นรับเงิน พี่น้องเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าถ้าได้เงินติดโตไปอาจจะได้แวะตลาดก็ได้นะครับพี่น้อง อาจจะได้ลงแวะนะครับพี่น้อง แต่ว่าลองถามบ่าวใบเบิ่งว่าเพิ่นสิพาแวะบ่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อย รับเงิน ก็ขึ้นรถกันไปเลยนะครับพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง สิให้พี่น้องได้เบิ่งสถานที่นะครับ หม่องฉีดโรงพยาบาลนำกันครับ แล้วก็มาฮอดแล้วนะครับ สถานที่ที่เฮาจะได้รับวัคซีนนะครับพี่น้อง ก็จะมารออยู่ข้างหน้านี้ฟังคำอธิบายนะครับ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับพี่น้อง บ่าวใบเพิ่นก็แจ้งนะครับว่าต้องเข้าไปทีละ 10 คนนะครับ จากเทื่อแรกคลิปก่อนๆผมเอาลงให้เข้าทีละห้าคนนะครับ ตอนนั้นเหมือนกับว่าโควิดหลาย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเบาบางลงแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยเข้าได้ทีละ 10 คนนะครับพี่น้อง ทีละ 10 คน ทยอยกันเข้าไป ส่วนที่เหลือก็รออยู่ข้างนอกให้ข้างในนะครับทยอยออกมาแล้ว คนอยู่ข้างนอกก็จั่งทยอยเข้าไปนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีทั้งคนเก่านะครับ แล้วก็คนย้ายมาใหม่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง สำหรับคนใหม่คนเก่านี่สิเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับการฉีดวัคซีนนี่นะครับ เพิ่นก็สิมีการเช็คประวัติอยู่นะครับ ว่าเฮาเคยฉีดมาแล้วไปนะครับ เป็นเข็มแรกหรือเข็ม 2 หรือเข็ม 3 มันจะมีประวัติอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่เด้อพี่น้องนะครับ สำหรับอยู่ทางอิสราเอลนะครับ บ้านเฮาผมก็บ่รู้ว่าจั่งใด แล้วก็สำหรับผู้ใดนะครับย้ายมานะครับ เกิดปัญหาอิหยังนะครับ บาลาบัยเพิ่นก็จะโทรติดต่อกับนายจ้างเก่าของเฮานะครับ เคลียร์ให้นะครับว่า รหัสนะครับเก่าอิหยังอิหยังนะครับ ให้ถ่ายส่งมาทางโทรศัพท์นะครับ มีเฟซบุ๊ก มีไลน์เนาะ ยุคนี้มันง่ายอยู่พี่น้องนะครับ บรรยากาศภายในพี่น้อง ผมจะให้เบิ่ง บ่ค่อยมีคนบ้านเขาสักเท่าใดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นหมอนะครับ ซะส่วนหลายเนาะพี่น้อง ก็จะมีแต่หมอ แล้วก็คนบ้านเพิ่นก็จะน้อยนะครับ เพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดย้านเข็มเด้อพี่น้อง ก็อย่าเหลียวเบิ่งเข็มนะครับ อย่ามองดูเข็มเลยนะครับ เพราะว่าตาย้านอยู่พี่น้อง เข็มก็สิว่าเป็นตาย้านก็เป็นตาย้านเนาะ สำหรับซุมสักลายเพิ่นก็บ่ย้านนะพี่น้อง สำหรับผู้อันนั้นเหลียวเบิ่งเข็ม ผมก็ว่ามันใหญ่อยู่พี่น้องนะครับ สิว่าบ่เจ็บก็สิว่าตั๋วเนาะพี่น้อง สิว่าตั๋ว เจ็บอยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าการฉีดของเขาเจ้ามันรวดเร็วอยู่พี่น้องนะครับ แล้วก็ทยอยทยอยกันฉีดนะครับพี่น้อง บัดนี้ผมสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่ละคนฉีดนะครับ สิเจ็บบ่นะครับ สิรู้สึกจั่งใด ตื่นเต้นบ่นะครับ ผู้ใดมีปัญหาอิหยังครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง มีความรู้สึกยังไง
บ่เจ็บ
พ่อใหญ่ต้น คนสักลายอย่าไห้ได้เห็นเข็มนะ กลัวไหม กลัวไหม
ไม่กลัวครับ ปกติเฉยๆ ครับ
บรรยากาศนะครับ คนไม่เยอะนะครับ เงียบเหงา จุดบริการต่างๆ นะครับ เงียบเหงา คนไม่ได้เยอะนะครับ ว่างกันหลายช่องเลยนะครับ พอดีฉีดเสร็จก็จะพาไปเลี้ยงข้าว <laughs> พี่ใหญ่อ้วน ไปกินส้มตำไก่ย่าง ไปปลอบใจที่โดนเข็ม ไอ้ต้นเจ้าจะได้ฉีดบ่
การเล็กกา
<laughs> เขาเช็คประวัติอยู่ เขาเช็คประวัติอยู่นะ คนนี้คือรอเช็คประวัตินะพี่น้อง เราก็รอพี่เอ็มนะครับ
מטופל ק9. לעמדה מספר 6.
אוקיי. עשית בלכיש?
ไอ้วัคซีนเนี่ยไอ้คิริกัส
יש לך אישורים?
อ่าอันนี้เหรอ
נייר.
เอ็นไอยูไอ้ อะไรใบกระโดนอ่ะอะไรใบกระโดน
אצלו?
เอ็นต้องไอ้ที่เทเลโฟนอะไรใบกระโดนอ่ะไอ้สกิปอ่ะ
เข็มสองเจ้าบ่มีอันหลักฐานมาบ่ มันต้องมีกระดาษเด้มันต้องมี
เขาเก็บไว้
อ๋อ
เขาว่าให้เขา เขาว่าเอากระดาษให้เขาเพราะว่าเขาฉีดปุ๊บเห็นว่าเก็บหัวหน้าเขาเก็บไว้น่ะ
อ
ที่เป็นลักษณะนั้นมันที่เก็บไว้ว่าอยู่นำเขาเราก็การ์ดก็อยู่นำเขา
ืม
เขาบ่ได้แจกให้เรา
อืม
มันสิบ่แจกให้เราสักอย่างเลยน่ะมันคือว่ามีถ้าเรามีการ์ดสีส้มมาเราก็รูดปุ๊บเลยจบเลย
อือๆๆ มันก็สิมีประวัติขึ้นมานะ
แม่นมันเป็นประวัติประกันของเรา ประกันในสุขภาพพวกฉีดดอกฉีดยาเนี่ยนะ
อืม
ใบสีส้มอะคือจั่งหัวหน้าแสงอะ ที่เป็นลักษณะนั้น
อือๆๆ
ถ้าเรารูดบัตรคือแม่นเลย มันบ่ให้เรามานะ
แล้วสิได้ฉีดบ่มื้อนี้
ก็ถ้าจะได้ฉีดก็ต้องขอรหัส
โอ้รหัสที่อั่นโอ้
รหัสเพราะเราบ่มีการ์ดว่าถ้าการ์ดเราเสียเราใส่รหัสเข้าไปมันก็ถูกต้องแล้ว
อืม เออๆๆแต่เดี๋ยวนี้เขารอการ์ดรอรหัส
รอรหัส
อือๆๆๆๆๆ
ก็คือหัวหน้าคือว่าโทรถามเขาก่อนว่ารหัสหยัง
อ๋อ
ถ้าคันอยากรู้ก็บ่ยากก็ ต้องโทรไป หม้องที่เราฉีดอะแล้วเขาสิให้รหัสมา
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเรากำลังโทรอยู่เรากำลังโทรอยู่
ขอรหัสจาก รายชื่อคนนี้นะ
อืมๆ
คือจั่งเราย้ายหม้องมาฉีดหม้องใหม่เดะน่ะ
อือๆๆๆ
ตามตรงต้องถ้าเราไปฉีดอยู่พู้นมันก็สิเป็นของเก่ามันก็สิขึ้นชื่อเราเลยนะ
อืมเรากำลังโทร
เขามีเบอร์โทรศัพท์อยู่น่ะมันไปเก่าน่ะมีเบอร์ลูกน้องลูกพี่มีเบิดเฒ่าแก่ใหญ่มีเบิด
อืม รอซะ
แล้วของหัวหน้าเอ็มนี่ต้องมาฉีดเข็มที่
เข็มแรก
ต้องเข็มเรื่องเข็มสองก่อน
เข็มแรกมันบ่พี่เอ็ม
เราฉีดแล้วเข็มแรก
เหรอ
เข็ม
อันนี้ก็รอคือกันเหรอวะพี่เอ็มกันบ่
ต้องรอฉีดเข็มสอง
พี่เอ็มเข็มแรกหรือเข็มสอง
เข็มแรก
เข็มแรกเหรอ เข็มแสดงว่ายังไม่เคยฉีดเลยใช่ไหม
ยัง
เข็มแรกของพี่เอ็มนะเออเข็มแรกเลยได้เนี่ย
เราต้องนับมือไหมด้วย
อ่า
ต้องมาอีกสองเที่ยว
ต้องได้มาอีกสองแถวอันนี้ของผมเข็มสามแล้ว ของผมเข็มสามแล้ว อันนี้คือเข็มแรกนะครับท่านผู้ชม เข็มแรก อันนี้คือใหญ่มาใหม่
เขาจะบอกว่าในว่าโรงพยาบาลในโรงพยาบาลเก่าที่เขาไปฉีด
แหมใหม่ ข่อยเว้าว่าเป็น
โรงพยาบาลนี่ว่างในปอเต็กตึง
บ่แม่น hospital
ฮะ
แม่นบ่ hospital
เข็มน้อยๆจะแทงเขาเลิกกันเลย
เจ็บอยู่
จำเข็มพุ่นแล้ว
สิว่าบ่เจ็บก็สิว่าตัวนะ
ซ้ำนี่เนาะเสียบเข้าเบิดเนาะ
เออ เออ สิว่าบ่เจ็บก็สิว่าตัวนะเจ็บอยู่
มื้อนี้บ่ทันใดดอกมื้ออื่นน่ะเจ็บ
อันนี้คือรอหยังนี่
มาฉีดครับ
เป็นหยังคือจั่งบ่ได้ฉีด ย้ายมาใหม่
ข้อมูลบ่มีครับ
อ๋อตายแล้ว เข็มใดนี่ของเจ้า
เข็ม3ครับ
เข็มสาม ย้านเข็มบ่ <laughs> เบิ่งสักลาย
อือ
สักลายอย่าให้เด้อ Tattoo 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 เนี่ย Do you like it?
อืม
Wow, same same you okay.
เดี๋ยวกูโทร นิดหน่อย
จะมาดูพี่เอ็มฉีดกันนะครับ เดี๋ยวแคปให้ พี่เอ็มอย่าร้อง พี่เอ็มอย่าร้องไห้ <laughs>
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว <laughs> ไม่ต้องมองเข็มนะ
เอาไม่ได้ฉีดเลยแท้
จิ๊บเอง
อ๋อเข็มแรกเลย เข็มแรกนะครับสุดท้ายเรารอจนได้ฉีดนะครับ เช็คประวัติอะไรนิดนึง คุณหมอก็งามอยู่ได้พี่น้องหมอก็งามงาม
อยากฉีดแต่หมอนั่นล่ะบ่ได้อยากฉีดยาดอก
<laughs>
อยากฉีดหมอได้เดี๋ยวนี้
อืม
ไปฉีดหมอนี่ได้
อืม
ฉีดหมอบ่ได้เด้
ฮะเอาก็ฉีดต่างคนต่างฉีดเนาะ
อ้าวแป๊บเดียวยังไม่ได้หายใจเลย
หายใจอยู่ไม่หายใจตายแล้ว
<laughs> ไฟเซอร์นะ อุ๊ปส์อย่ามาติดอีกเด้อทิ้งทิ้ง ทิ้งเลย มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกทิ้งนี่ขยะเขานะ นั่นแหละอยู่ข้างล่าง เนี่ย
That's it, okay? In this day, vaccine 2.
โอเค
Okay?
โอเค
อ๋อนัดมาอีก
โอเค finish
That's
โอเคได้
เย้ เสร็จแล้ว
เดือนหน้า
ไหนไหนเขาบอกว่าไหนในเดนะ นัดมาอีกนะฮะ นัดมาอีก โอ้วันที่7เดือน 11อ๋อไป
เดือนหน้าเลย
ไม่ได้ฉีด <laughs> ว่าได้ฉีดนะครับอันนี้
เพราะว่าล่าลายโพดบ่ได้ฉีด
เออโซ่ไล่หลายโพดบ่ได้ฉีด
เขา
เข็มแท่งบ่เขา
เอ้ย
รู้สึกจังใดบ่ได้ฉีดมื้อนี้รู้สึกจังใด
เสียดายแล้วครับ <laughs> อยากเก็บแขนน้องพระเจ้าแม่
เดี๋ยวได้เฮ็ดงานผู้เดียว ใครไม่ได้ฉีดได้ทำงานคนเดียว
ไปบ่
เอาไอ้ต้นนี่เด้รอพี่ต้น ไอ้ต้นรอข้อมูลอยู่นะครับ พี่น้องรอข้อมูลบ่เราไปเขาแล้วหารอเขาเจ้าถ่ายรูปเอาข้อมูลส่งมาทางพี่แล้วก็ทางพี่ก็คีย์ข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ได้ฉีดนะครับ
ที่7เดือน11
อ้าวสาวหมองามเด้อพี่น้อง
มันตะขาอยู่ขาทิ่ม วันอาทิตย์ วันที่7เดือน11
เคยมาช่วงนี้แหละพี่ประมาณเวลาประมาณนี้แหละ
เพราะว่าถ้าฉีดแล้วแล้วอยากไปงานตี
จะได้ฉีดไหมน้อนะครับ คอยคอยคอย ยังคนเสื้อแดงให้เด้อพี่น้องค่ะ บ่รู้สิได้ฉีดบ่รอข้อมูลนะครับพี่น้อง
บ่หายง่ายบาละใบเฮา
คือเป็นจังซั่นเนาะ เป็นจังซั่นบ่ได้ไป
ต้องด่าต้องด่ามัน มันสิวนให้เฒ่าแก่ใหม่เนี่ย
อืม
รอก่อนจังน้อยยากนั่นยากนี่
อ่าอ่าอ่า
วนไปวนมา
ลีลาเนาะ
ด่าโดดเด้อ
อืม
ด่าไม่ด่าอย่างเดียวอยู่พุ่นน่ะด่าทั้งเงินทั้งพ่อทั้งลูก
อืม
พอด่าเราปุ๊บก็บ่หยอกพอเขาด่าปุ๊บหยอกเฮาหยอกเฮาดีดีพอเฮาดีนะปุ๊บ
อืม
มาด่าเฮาหมดเฮาก็ด่าขึ้นมาเลย
อืม สรุปนะครับพี่น้องก็ได้กลับมานะครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งนะครับที่ข้อมูลยังมาบ่ถึงนะครับ นายจ้างเขาเจ้าก็ลีลานะครับพี่น้อง แบบว่าหมั่นไส้ แบบว่าเขาเจ้าย้ายมาจากหม่องเก่านะครับ ย้ายมาจากหม่องเก่าก็มีปัญหานั่นแหละพี่น้อง มีปัญหากับนายจ้าง แล้วย้ายหนีมาพี้จั่งซี้นะครับพี่น้อง แล้วบัดนี้พอเฮาสิอยากเอาข้อมูลจากหม่องเก่านะครับ มาเฮ็ดอิหยังอยู่ทางพี้ มันก็ประมาณแบบว่าหมั่นไส้เฮานะครับพี่น้อง แล้วก็เลยแบบว่าให้ก็ยากๆ จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอันว่าเดี๋ยวนายจ้างเขาเจ้าเคลียร์กันไปนะครับ แล้วก็เราก็เลยต้องรอนะครับ รอให้เพิ่นส่งข้อมูลมา บัดนี้หมู่เฮาก็เลยต้องมาก่อนนะครับพี่น้อง มาก่อนนะครับ เพิ่นก็สิมากับรถของนายจ้างนะครับ ไอ้ต้นเนาะ ไอ้เสื้อแดงนะครับ สรุปว่าก็ได้ฉีดแทบทุกคนแหละพี่น้อง แล้วก็มีน้องเสื้อดำเนาะ ที่โตอวบๆ แน่นะครับ คนนั้นก็คือบ่ได้ฉีดนะครับพี่น้อง บ่ได้ฉีดคือกันนะครับ เพราะว่าก็ย้ายมาใหม่คือกัน คนนั้นก็ย้ายมาใหม่นะครับ ก็เลยบ่ได้ฉีดเนาะ ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็สรุปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตั้งแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันหลายๆ นะครับพี่น้อง ขอบคุณที่พี่น้องนะครับ ให้การติดตามกันตลอดมานะครับ มื้อนี้ก็ลาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ